สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีกับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ
สวัสดีค่ะ นี่
แซลมอนนะครับ
แซลมอน
ขอประเดิมเลย
ค่ะ
ประเดิมผมถ่ายคลิปนะครับ ไม่ใช่ประเดิมร้านเพราะร้านเปิดตั้งแต่
ขายได้เรื่อยๆค่ะตรงนี้
4 โมงแล้วเนาะ
จ้ะ
หยุดไป2วันนะครับที่ร้าน
3ค่ะ
มีธุระอ๋อ3วันเนาะ
จ้ะ2 คืน 3 วัน กินหน่อย ตั้งอย่าชน เสีย
นี่นะครับ
ยำแซลมอนนะคะ
ช่ำๆ
120 บาทค่ะ
120 บาท
น้ำตกแล้วก็ยำหอยแครง
ยำหอยแครง
บรรยากาศดูแบบว่า
อึมครึมอึมครึม
ครึมครึมวังเวงอ่ะ
ไม่มืดแล้วครับ
นี่เป็นยำหอยแครงค่ะ
นี่แหละครับ นานๆถึงจะได้ชมใส่จานเนาะนี่
80 บาทนะคะ ตัวใหญ่วันนี้หอยแครงตัวใหญ่ค่ะ ไปน้ำตกนะคะ กระดาษปากกาจดได้เลยค่ะลูกค้า
มาแล้วครับ signature ของทางร้าน คอหมูย่าง ช่ำๆ
น้ำตกคอหมูย่าง ค่ะเมนูมีสองด้านนะคะลูกค้าดูก่อนจ้า น้ำตกนะคะ
น้ำตกนะครับ
60 บาทค่ะ
60 บาท
แล้วก็เขาผัดยำมาม่า ไม่หอมไม่ขึ้นช่ายหมูสับตีนไก่แล้วก็หมูยอ เอามาม่าไปไว้ไหนเลย
อันนี้เอากลับบ้านแต่ขอถ้วยด้วยนะคะ
ได้ค่ะพี่จ้า อันนี้ลูกค้าสั่งรสจัดหน่อยนะคะ เสียงหนูเบาไปไหม
ได้อยู่
ตอนนี้
นอกจากไลฟ์สดอย่างเดียว
อ๋ออ๋อเนาะเห็นเขาบอกเสียงมีแต่คนบอกว่าเสียงหนูเบา
ถ้าไลฟ์สดเสียงมันจะค่อย เออ
หนูว่าเสียงหนูว่าดังแล้วนะ หมูสับหมูยอขาไก่ ลูกค้ากระดาษปากกาจดได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ก็ เว้นไลฟ์สดไปก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องรอเก็บตังค์ซื้อไมค์ก่อน เพราะว่าถ้าไลฟ์สดก็จะไม่ได้ยินเสียงแม่ค้าเนาะ
ค่ะลูกค้าจดได้เลยนะคะเมนูมีสองด้านนะ
เมนูมีสองฝั่งนะครับ
ไม่หัวหอมไม่ขึ้นช่าย มาม่าจะหยิบอันดับแรก
ยำมาม่าใส่แซลมอนเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าเป็นยำแซลมอนอย่างเดียวอะมัน120เดี๋ยวพี่แถมเส้นมาม่าให้เอาปะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ120แต่ถ้าเป็น ยำมาม่าใส่แซลมอนด้วยเครื่องรวมอ่ะนะ150อันนี้ลูกค้า ไม่ใส่ขึ้นช่ายนะคะ ไม่ใส่หัวหอมค่ะ แล้วก็ใส่แค่หมูสับหมูยอ
นี่นะ
ขาไก่
น่าทานมากครับ
60 บาทเหมือนกันนะคะ
คืออยากทานอะไรก็สั่งมาได้เลย
ค่ะ
แม่ค้าทำให้ได้หมดนะครับ
รวมทะเลไม่เส้นสองแล้วก็ยำคอหมูย่างหนึ่ง
ยกเว้นไม่เอาอะไรเลยแม่ค้าก็ทำไม่ได้นะ <laughs> หยอกครับหยอกหยอก
เหมือนดูลนๆไงไม่รู้
ขายวันแรก ยังไม่เข้าที่
ยังไม่เข้าที่ อาการหนูว่ายังไม่เข้าที่ แน่ลนๆ แต่หนู ค่ะฉีกแล้วเสียบได้เลยค่ะ หยุดไป3 วันเหมือนหยุดไป3 เดือนอะเหมือนมือมัน ผักเยอะไปหน่อย อันนี้ลูกค้าสั่งใส่ถุงนะคะยำคอหมูย่าง60 บาทนะคะ
ยำคอหมูย่าง วันนี้ก็ลองเปลี่ยนมุมกล้องให้
สาม
FC ได้ชม จะได้เห็นวัตถุดิบด้วยนะครับ
พี่ตั้ม ขอหอยแมงภู่หน่อย
ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
ในถัง อันนี้กำลังทำยำรวมทะเลนะคะ2 ชุด
ยำรวมทะเล
ใช่ค่ะ เครื่องยังไม่ครบ ขาดหอยแมงภู่แป๊บ
มาแล้วครับเฮียแทนของเราอ้าว
เฮียแทนสวัสดีครับ
มาแล้วไปแล้ว
ไปแล้วค่ะไวมาก เราไม่ทัน อ๋อไม่ หนูเอาออกมาก่อนไง หอยแมงภู่ ยำทะเลนี่น่าทานเพราะอันนี้เลยนะคะพี่ตัวใหญ่ๆอ่ะ อันนี้เป็นหอยบ้านเหมือนกันจะไม่ใหญ่เวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ใหญ่กว่าหอยเคยเอามา อากาศด้วยอากาศเป็นอย่างนี้มันทำให้หนูแบบว่าเหมือนสโลว์ลง
สมัยก่อนถ้าแดดร่มลมตกยังไงก็ ปิดบ้านนอนนะครับ
เปลี่ยนแบบใส่ผักให้ดูบ้าง60 บาทนะคะ รวมทะเล
นะครับ
ไม่ใส่เส้น จบเลย นั่งก่อนก็ได้ค่ะ ลูกค้าสั่งเหมือนกันนะคะ2 ชุด
อันนี้กลับบ้านนะ
จ้าจ้า รวมทะเล60 บาทเหมือนกันนะคะ
วันนี้ก็ได้เห็นทั้งขอบกระมังด้วยนะครับจะได้ เปรียบเทียบดูว่า ปริมาณเนี่ย ไม่ได้น้อยเนาะเพราะว่ามี FC เคยท้วงมาว่า มันเป็นที่มุมกล้องหรือเป็นที่ปริมาณวันนี้ให้ได้เห็นแล้วนะครับว่า ปริมาณมันไม่น้อยนะเราต้องดูเวลาใส่จาน
ลูกค้า
นะครับ
ยำคอหมูย่างกับยำรวมมิตรทะเลค่ะ ของใครเอ่ยลูกค้ารวมมิตรทะเลไม่เส้น2 ถุงแล้วก็ยำคอหมูย่าง1ค่ะลูกค้า
มาแล้วครับลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
จ้าต่อไปเป็นยำสามไข่กับยำมะม่วงกุ้งดิบนะคะใส่ถุงแล้วขอถ้วยเนาะของพี่ มะม่วงกุ้งดิบ อันนี้ใส่ถุงแล้วขอถ้วยนะแมว กระดาษปากกาจดแล้วเสียบได้เลยจ้าลูกค้า เดี๋ยวมะม่วงจะใส่ทีหลังนะคะอย่างเงี้ยจะ80
นี่นะครับ
บาทนะคะ ถ้าเป็นกุ้งไซส์เล็กลงมาหน่อยหนูจะใส่12 ตัวถ้าเป็นตัวใหญ่จะใส่9 ถึง 10 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ไซส์มันเล็กย่อมลงมาหน่อย จ้าลูกค้าเสียบได้เลยค่ะ ยำสามไข่
ยำสามไข่นะ
สามไข่นี้จะเป็นไข่ปูไข่ปลาแล้วก็ไข่แมงดานะคะ อันนี้คือไข่แมงดาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ปู ใส่ไข่ปลา อันนี้จะเป็นสามไข่150นะคะ ขอถ้วยพี่เขาด้วยนะ ของลูกค้าอันนี้ปะ
เอาเป็นเผ็ดน้อย
จ้ะ หน้าปวดไส้กรอกสับอยู่ขาว ได้ยัง ของพี่ได้แล้วค่ะ ของพี่สามไข่มันจะ150นะคะกุ้งดิบ80 บาทค่ะเป็น230 บาทจ้ะพี่
อันนี้มาตามพี่เขาเลย
อ๋อเหรอคะพี่
อ๋อเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ 230 5กับ80เป็น203ทอน10 บาทจ้ะพี่ขอบคุณมากนะคะพี่ ดีใจลืมเลยท่องใหม่ ลืมเลยปูอัดไส้กรอกหมูสับปูอัดไส้กรอกเห็ดขาว หมูสับ ไส้กรอก ค่ะจดได้เลยค่ะ ได้ค่ะพี่ แหกลิฟต์ละ ใส่ผักได้เนาะตัวเอง พริกเผ็ดปกติเนาะ
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยโอเค ค่ะพี่เสร็จได้เลยจ้า
ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ ชมคลิปแล้วตามมาชิม
ใส่ถุงใส่ถ้วยค่ะ ใส่ถุงขอถ้วย ค่ะยำตามสั่งนะคะเลือกเครื่องเอง60 บาทเหมือนกันนะ แมวขอถ้วยด้วยนะน้องเดี๋ยวแมวแป๊บนึง แป๊บนึงแมวใส่โทรศัพท์ให้น้อง เตรียมถ้วยเตรียมชาม อืม แล้วอันนี้มายังอันนี้คืออะไรเด้ เดี๋ยวลองเรียกดู ยำรวมมิตรทะเล2 ถุงกับยำคอหมูย่าง1 ถุงค่ะมันไม่มานะ ของลูกค้าเป็นมาม่าเซี่ยงไฮ้แล้วก็ยำวุ้นเส้นปะคะแล้วค่ะของตัวเล็ก60 บาทเนาะ ขอบคุณค่ะ แป๊บ มันไม่ค่อยมีลูกค้าเดินจริงๆเลยเนาะพี่
วันนี้คนน่าจะออกต่างจังหวัดกัน
ใช่ใช่หยุดยาวแล้วค่ะน้องหนูก็ไปแล้วไปบ้านแฟนเขาแล้ว
ครับ
ไปเตรียมเรื่อง งาน เขาจะแต่งงานเนี่ยแต่ว่าคือจำกัดแขกเหมือนกันตอนนี้
อืม
เอาเฉพาะเครือญาติ
โอเคนะครับก็จะให้ชมบิลนี้เป็น บิลสุดท้ายก็จะเป็น2เมนูเนาะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้ใช่ไหม33ค่ะ
เอา3เมนู โอเคไหมครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ปีใหม่นี้แอดจะลงหาดใหญ่นะครับ FC โซนนู้นถ้าใคร สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ
60 บาทนะคะยำมาม่า
นี่นะครับ ยอด
ไอ้ยำมาม่า ยำเซี่ยงไฮ้
ยำเซี่ยงไฮ้
ป๋ามีเหตุชวนป๋าไปเหตุป๋าไปเหตุกันปะ ชอบจริงไม่ค่อยชอบอยู่กับที่นะทั้งพ่อทั้งลูก เมื่อกี้ก็ไปมานะพี่
อืม ไม่ได้
จดได้เลยนะคะ
ยำไข่แมงดาก็มีเหรอคะ
มีค่ะมีไข่หนึ่งสองไข่สามไข่สี่ไข่ไม่มีค่ะ ใช่แต่เดี๋ยวพี่จะขอกินบ้าง พี่ลืมเอาออกมา แล้วก็ผัดยำวุ้นเส้น
อันนี้พี่ไม่เห็นราคานะเลยนะ
อ๋อจ้าไม่เป็นไรค่ะ อ๋อเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ รวมทะเลไม่ใส่เส้น2ถุงแล้วก็คอหมูย่างค่ะ
เดี๋ยวหนูหยิบ
แมวหยิบให้พี่เขาหน่อยเร็วแมว ใช่180จ้ะพี่ ขอบคุณนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นพวก พยาบาลที่เฮียแทนเขาไปนอน ที่ชลบุรี ก็กลับมาเป็นลูกค้าหนู อันนี้เป็นยำเซี่ยงไฮ้นะคะ ยำเซี่ยงไฮ้ค่ะ60
นี่แหละครับ
บาทนะคะอย่างนี้
เมนูยำสุดท้ายนะครับ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
นี่นะครับ
ยำวุ้นเส้นนะคะ60 บาทค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ